โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องอยู่เกม Raft นะ จริงๆ EP นี้มันต้องเป็น EP ที่2นะ แต่ว่าแบบคลิปแรกที่ผมอัดไฟล์วิดีโอมันเสียไง ก็ให้ EP นี้เป็น EP แรกแล้วกันนะ วันนี้เราจะมาสำรวจเกาะกัน ดูเกาะฮะ เกาะใหญ่ ดูนั่น ใน EP แรกมันบอกไม่ได้อะจริงๆในคลิปที่แล้วมันจะมีตอนที่พวกผมล่านกตัวนี้กันเนี่ย แต่ว่าแบบตอนนั้นยังไม่มีธนูไง เวลาเราล่าแล้วแบบสู้ไม่ได้เลยอะแบบตายแล้วตายอีกอะวันนี้นี่กลับมาล้างแค้นพร้อมกับธนู เราจะมาลองลุยกัน
ถึงเกาะไหมเนี่ย
โอเค คุณเต้ วันนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมาล่านก
มีไงนั่นไงบินอยู่นั่นไงตัวใหญ่
เอ้ยยังไม่ถอนสมอจ้ะ
โอเคพลทหารเต้ถอนสมอ
เลิฟเจเรต
ครับ ครับหอกก่อนดีไหม ครับหอกก่อนดีกว่าไหมหอก
ของจะเจ๊งเลยเหรอวะ
หอกจะพังน่าจะแทงอีกประมาณ 4-5 ทีพัง
อืม จัดให้
เดี๋ยวมาอยู่ก่อนนี้เราต้องจัดสลายด้วยไง เก็บสลายเยอะๆเลย ข้างใต้นี่มีเต็มเลยน่ะ
อ่ะเอาหอกไป
อ้าวนอนทำไมล่ะ
เคลียร์ของให้พร้อมนะ
เดี๋ยวเก็บ
แล้วทำไมขนนก
ไอ
มันเก็บไว้ในไหนวะ อ๋อโอเค
แต่งตัวแป๊บนี่ต้องมีหัวฉลามมีเป็นนักล่า พร้อมยัง
เก็บของก่อนทำตัวเองให้ว่างก่อน <laughs> ลูกโน หกดอกมันจะพอเหรออะไร
ครับเพิ่มดิตอนนี้มีทั้งหมด15อันอะ
ตู้เหล็กอะ
แต่คิดว่าไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นป่ะ
เผื่อไว้ก่อนไหม
เฮ้ยเนี่ยมีขนนกอีกอะเอาไปดิเนี่ยในหีบเนี่ยขนนก29อันอะ
หนึ่งสองสามสี่โอ้30ดอก
เรามาเพื่อที่จะชนะเท่านั้นในรอบนี้
อ่ะเอาไป15อัน
เรามาเพื่อที่จะชนะโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วธนูเยอะขนาดนี้แต่ก่อนอื่นต้องรอฉลามก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เอาฉลามก่อนเลยไป มาไอฉลาม
เดี๋ยวเก็บไปทอง
แล้วคุณเต้ทำอะไรคุณจะให้ผม follow ฉลามอีกแล้วเหรอ ปุ๊บ
หิวหิว
โดนไปหนึ่งที
เอาจริงๆซูนใต้น้ำได้ป่าวะ
สองที
ถึง
ฉลามก็แค่ชื่ออาหารเท่านั้นแหละฉลามอ่ะ
โนหนึ่งที
หายใจก่อนหายใจ
มาละมันล็อกกูแล้ว
โอเค
มันล็อกมึงแล้ว
ก็ฉี่แล้วโอ้โหล็อกกู
โดนหนึ่งที
ว่ายตามไปอุ้ยลืมใส่ขาโกบก็ว่าอยู่ไหมว่ายช้าจังเอ้ยอุ้ยโดนสองทีเลยว่ะเต้เดี๋ยวค่าฉลามเสร็จต้อง
หนึ่งที
เอาหอกพังว่ะ อุ้ยโดน3ทีเลยเต้ต้องขึ้น
หนึ่งที
เต้เราจะตาย
กูจัดการเอง หนึ่งที
จัดการไปก่อนนะไปฮิวเลือดแบบ ไปกินซุปก่อนเตรียมซุปไว้ละ
หนึ่งทีตาย
สวย ไหนเนี่ย
อยู่เกาะ
ไหนอยู่ไหน
กูเก็บสลาย
อยู่ตลาดนะตอนเนี้ย
ยัง
ตอนนี้กูอยู่ตลาดเนี่ย
กูกำลังขึ้นฝั่ง
ข้างบนตลาดมีหีบใหญ่อยู่ด้วยเก็บมาแล้ว
ว่ายน้ำเล่นอยู่
อุ้ยได้แผ่นเหล็กมาด้วย
เออดี ที่มันเป็นเหมือนข้อต่อใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วต้องเปลืองเหล็ก โอ้แตงโม
อันนี้คือกวางเดี๋ยวค่อยเราไปจัดการนกก่อนดีกว่าปะ พยายามมองหาหมูป่าด้วยนะหมูป่ามันอยู่ไหน
กวางต้องล่ามกันนะต้องใช้ขน
นั่นไงหมูป่าเต้เอาหมูป่าก่อนดีกว่าไหมนั่นนะ
เป็นรีเสิร์ช แต่เรามองไม่เห็นอ๋อใช่ละ
เราจะทำยังไงกับมันดีวะเอาธนูยิงเหรอ
แต่เราต้องใช้ธนูหินนะเปลือง
ได้ข่าวมึงเป็นเซียนล่าหมูป่าไม่ใช่เหรอมีหน้ากากหมูป่าจัดการดิ โอ้ยิงว่าวไปแล้วอ่ะหนึ่งนัด
ไม่ แทงคนละทีสองที ไม่
อุ้ยโดนโอ้โหโดนเต็มๆเลยมัน อุ้ยโดนอีกแล้ว
ไรระวัง
ชิบหายละ
ตายตายละตายละ
เอ้ย ไป
รอลงมา อุ้ยไม่โดนไม่โดนเลยนะ
เฮ้ยมันเริ่มบินไปไกลว่ะ
มาบัว มันบินกลับขึ้นไปไล่แล้ว
โอ้โหไม่โดน โดนล่วงตายแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
ตายแล้ว
อาชีเมนขึ้นเลย
เว้ยแต่ศพมันตกทะเลไปเลย
อ้าวโอ้โหแย่ว่ะ เฮ้ยไรเก็บลูกดอกคืนได้นะ
เต้มานี่เต้มานี่มาต้องลงไปพร้อมกันเว้ยนี่ศพมันลอยอยู่นี่
ฝั่งไหนทะเลฝั่งนู้นเลยเหรอ
ฝั่งนี้ทะเลฝั่งนี้เลยต้องขึ้นมาข้างบนก่อน
เดี๋ยวกูว่ายอ้อมไหม
กูกลัวโดดแบบกูเจอฉลามนี่ฉลามยังอยู่ปะวะ
ฉลามมันอยู่แถวเรือไปได้เลย ลงเลยลงไปเอาเลยแล้วฉลามอยู่แถวเรือ
รีบมานะเว้ยเดี๋ยวมันหายก่อน เดี๋ยวศพมันเน่ากันนะ เดี๋ยววิ่งก่อนลูกธนูที่กูยิงพลาดไปไหนหมดวะ <laughs> มึง
เอ๊ะ มึงเอาแตงโมใช่ไหม
แตงโม แตงโมได้น้ำเยอะกว่า
แตงโม 20 เอาปลาดุก ปลาดุกกันไปคนละตัวแล้วกันนะ
เก็บสแคปหน่อย
เข้ามาแล้ว ก็เอาจนได้นะอะไร ไหนวะ
มานี่อยู่ไหนอะ
ตรงร้านค้า
อยู่นี่เต้กูอยู่นี่ เห็นกูยังตรงหนองน้ำหลังมึง น้ำตรงตรงนั้นแตงโมอะไรแรก
ก็มีหา
โอเคเอาที่ออกเต็มไหมครับช่วย
ดูนะ
นู่นต้นไม้ต้นนู้นนี่ที่ว่าน้ำกินแตงโมหิวน้ำว่า มันเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้วะ
เออหรือเราต้องเลี้ยงวะ
รู้ไหมเลี้ยงวะ
เออทำอะไรได้
ไม่เต็มมาที่ก่อนนะ ก็เต็มไงเก็บได้ทุกอย่างเนื้อปลาดุกกินมันหิว
ให้กูอะไร
นี่ไหนไหนทิ้งในกองเนี่ยนะปวดหลังแล้วมันทำได้เลยวะ
เออ ผมรู้สึกแค่8 ดอก7 ดอก
รู้ว่านี่คือได้แล้ววะแทนนั่นไอะไรเนี่ยมันเป็นหนังอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้มันจากนกหรือเปล่า
8 5 ดอก
เก็บนี่ตามมา อุ้ยโอ้มันกิ้งตกไปข้างล่างวะของอะลืมไปตรงเนี้ยมาเอาตรงนี้ก่อนเตะ นี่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  นี่นี่ไม้เต็มเลยนี่ ไม่กระเป๋ามึงยังว่างเยอะบ้าทางนั้นอะ เตะเอาขวาน
เต็มแล้วแต่มันเก็บของซ้ำได้อยู่อะ
ไปมึงไปตีไม้เลย
ขวานมา ไม่ได้ขวานไม่ได้
ไม่กูให้มึงเก็บขวานกระเป๋ามึงเต็มเหรอ
เออ
ชิบหายละกูเก็บเองก็ได้ ไป เดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบมันก็ได้มั้งยังมีต้นยังไม่ได้ตัดฝั่งนู้นอะเพียบเลยเห็นไหมนู่นอะ
ข้างบนเหรอ
ข้างบนนู่นเห็นไหมเต็มเลย
เออต้องไปเก็บของก่อน
เก็บของมัน
หอกตัวเต็งก่อน
มันมีที่จับสัตว์เปล่าวะเราคราฟได้ไหมที่จับสัตว์มันต้องมีดิ sweet net นี่คืออะไรอะ catching โอ้ที่จับแมลง แล้วยังไม่มีที่จับสัตว์วะแล้วไอ้
กินแมลงกันแล้วเหรอวะ
shovel นี่คืออะไรวะ ไอ้เสียม
อาจจะต้องรอ research อะ
ไม่ไอ้เสียมเนี่ยเราสร้างได้แล้วเราใช้เหล็กหนึ่งอันนะมันเอาไปใช้ทำอะไร useful obtain dirt เอาไว้ขุดดินเหรอ
เออมันมีให้ขุดดินอยู่ในถ้ำเมื่อกี้เนี่ยมันต้องใช้ขุดดิน
เอาแล้วไหนแพรเราอะ
เอออยู่นู่น ไอ
โอ้ยเดิน้มาผิดทาง
สวิตเน็ตนี่คือที่จับแมลงเหรอ
มันบอกว่า bug อะ cat the duck นั่นอะ เนี่ยเห็นไหม useful for catching bug จับพวกแมลงอะ
อะไรมาไปก่อน ของเก็บ
นี่คือหลักฐานของผู้ชนะ
อะไรมายัง
กำลังอยู่ มันจะจับฉลามเลยปะล่ะ
เฮ้ย
เลือดออกนี่ไปเอาฉลามก่อนเลยปะ
อุ้ย
เฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเต้ไอ้สวิงมันใช้จับแมงกะพรุนเปล่าวะ
งับไป อะไรฉลามแล้ว
2 ที 3 ที 4ทีโดน4 ทีฉลาม
ออกของคนไม่ไหวเลย มันจะลงใต้น้ำได้ไหมลองดูดิ ยิงเลยด้วยไหน
แทงไปหนึ่งแทงโดนหนึ่งที 2 3 4ฉลามแตก
ไม่มีลูกดอกอยู่นะ
ไอ้เต้แมงกะพรุนนั่นน่ะเราลองไปค้าที่จับมันที่ว่ามันจับแมงกะพรุนได้หรอเราไปจับได้เลยวะ เราลองไปค้านั่นดิเต้ ไอ้ที่จับในที่เองบอกใช่เดี๋ยวมันไม่ดิอันนี้มันคือมันบอกจับแมลงไม่น่าจับแมงกะพรุนได้ปะ ไม้40 อัน เต้ไอ้หีบนี่เต็มแล้วว่ะ
อะไรวะ
หีบเนี่ยข้าไปเชือกได้แล้วนะ
เฮ้ยโอ้ยฉลามงับไอ้ตัวจับออก
เดี๋ยวเชือกเดี๋ยวข้าเชือกไว้10 อันนะ ไม่ใช่หรอกกระเป๋าเต็มไงโอ้ยหีบนี่เท่าไหร่ไม่พอเก็บของ พวกเราไปหาของโคตรเก่ง ไอ้นี่มันคือหนังอะไรสักอย่างเขาไปทำเสื้อผ้าได้เลยพวกหนังพวกเนี้ย นี่เต้เราได้สูตรอาหารใหม่มาแล้ว
ไอ้แรกเลยแล้ววะเดี๋ยวนี้
อุ้ยเต้เราได้สูตรอาหารบาร์บีคิว
ใช่เหรอ
ไหนเนื้อหมูอยู่ไหนเอามา ไหนใช้ได้มั้งวะแล้วก็ปลาเขาตกปลาวะไม่มีปลาเลย มันใช้น่องไก่1 อัน เอ้ามันต้องใช้เห็ดด้วยนี่หว่าเราไม่มีเห็ดเลยโอเคทำยังทำไม่ได้
เห็ดด้วย
เห็ดเราไปหาจากไหนวะ อย่างนี้คือเราอาจจะต้องอย่างนี้คือเราอาจจะต้องกลับไปที่นั่นอีกรอบนะเว้ยที่เกาะนั่นอะไปเดินสำรวจเห็ดดู
ไม่ได้เจอเห็ด แต่ว่าไปกินอ๋อไอตัวนั้น สนามไม่กัดทัน
ว่าฉลามเกิดแล้วเหรอวะ
ไม่ ตอนแรกไง นี่เราจะขึ้นฝั่งอยู่ไม่ได้เลยจะไปเลย
ไม่จะสำรวจอะไรก่อนปะล่ะ
อืม
มันยังมีไม้ให้เราตัดอีกนะเว้ยที่เกาะ
ว่ากูต้องทำนี่วะที่ขุดดินวะไม่งั้นเราจะปลูกพืชไม่ได้
เดี๋ยวเราลองงั้นเดี๋ยวเราอยู่
มันมี กระถางต้นไม้โหดอยู่
เกาะก่อนนี้เดี๋ยวเราอยู่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวลองไปนี่ด้วยอะไรวะบนเกาะนู้นเราไปตัดไม้เพิ่มไงจะได้เก็บไม้ไว้เยอะๆหน่อย
ได้ที่ขุดดิน
เดี๋ยวเหล็กนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็น็อต สาหร่ายเรามีเยอะอยู่แล้วใช้ได้อีกนานแหละ
ดิน
อันดับต่อไปต้องสร้างหีบเพิ่มวะเดี๋ยวอะ อันดับแรกเอาหีบเพิ่มก่อนเลย มันไม่พอเก็บของแล้วตอนเนี้ย เราแม่งฟาร์มกันโคตรเก่งอะ ไอของแบบไร้สาระ
เกิดใกล้หมดละ
ลูกธนูเก็บไว้ก่อน อันนี้คือเมล็ดสับปะรดปลูกทิ้งไว้เลยแล้วกัน ไป กลับไปที่เกาะอีกรอบ ฉลามเกิดยังเนี่ย ยัง ไอ้เต้แล้วมึงค้าไปนั่นยังอะที่ขุดอะ
เออมาละจะไปขุดแล้ว
จะลองไปขุดในถ้ำนั้นใช่ไหม
ใช่ เอาดินมา research เนี่ยมันเหมือนจะปลูก เหมือนปลูกข้าวหรือปลูกอะไร
ไม่แต่เราไม่ได้กะอยู่เกาะนานนะเว้ย
ไม่มันปลูกในเรือ
อ๋อ
เป็นเหมือนแปลงผักเลยอะ
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปจัดการเรื่องต้นไม้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวขุดแม่งได้น็อตเลย
ดีแล้ว
เรียบร้อยแม่งมีแค่สองกองโอ้ยเวร แต่ก็ได้ดินมาแล้ว กลับ research
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยทางนั้นอ่ะเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่อะไรวะ ตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้ตัดไม่ได้ เดี๋ยวสร้างไอ้นี่ด้วยนะที่เก็บไม้อ่ะ จะได้แบบแยกที่เก็บไม้ออกจากที่เก็บของไว้นั่น
นั่นเด็ก
ตอนนี้เรามีไม้เยอะน่าจะได้เวลาตกแต่งเพิ่มหรือเติมเรือแล้ว
มืด
เฮ้ยข้างบนยังมีกวางอีกว่ะ
ไงได้แปลงใหญ่แล้ว
อันนั้นคือแปลงปลูกอะไรอ่ะ
มันเป็น glass house water and glass feed animal เฮ้ยอะไรวะ feed animal เฮ้ยมันเป็นที่เลี้ยงสัตว์หรือเปล่า ไม่อะไร
อะไรวะ
มีคำว่า feed animal อ่ะ
ไม่มันไม่ปลูกไอ้ดีหรือเปล่าไว้เลี้ยงสัตว์อ่ะ
เออก็ปลูกไว้เลี้ยงสัตว์หรือเปล่า
ไม่ก็คือพอมันโตแล้วก็เอาไปเลี้ยงสัตว์อย่างนี้ไง ในความหมายมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ก็ว่าอย่างนั้น แต่มันก็เป็นก้าวแรกสู่การเลี้ยงสัตว์ของเราหรือเปล่า
ก็เหมือนกับว่าปลูก อาจจะใช่
ทำแปลงใหญ่มาแล้วนะ
มี เดี๋ยวมีไม้อยู่อ่ะเดี๋ยวขยายพื้นที่สัก2 ช่อง 3 ช่องก็ได้
จะต้องขยายพื้นที่อะพื้นที่ไม่พอแปลงใหญ่แม่งโคตรใหญ่อะ
ไม้ มันได้เยอะอยู่อ่ะ รอบนี้ได้มาอีก16แต่ขวานใกล้พังแล้วนะ
ครับไป
และแมงกะพรุนนี่ เราไม่ได้ศึกษาด้วยดิเราให้เกมเป็นตัวศึกษา
กูลองไปจิ้มแล้วมันไม่เห็นมีอะไร
ไม่มันมีไอ้ที่จับแมลงที่กูบอกไอ้เต้ฉลาม
ออกเองแล้ว
ลงมาช่วยล่าฉลามวันนี้เอาฉลามอีกตัวนึง
ใช้ธนูยิงอ่ะ
ฉลามโผล่มาแล้ว หนึ่งสองที แทงมาแล้วสองที
อี พอดีเลย
ไม่ฉลามตัวนี้ดูเอื่อยจังวะเฮ้ยฉลามมุดดินระวังฉลามมุดดินอยู่
เดิน มาแล้วมาแล้ว
โดนไปโดนไปสองที ข้างล่างนี่มี อยู่ใกล้ๆกันหน่อยให้ได้แทงแบบง่ายๆ โอ้โหแทงวืดชิบหายแล้วนี่โดนไปสองที เฮ้ยไอตรงที่ดำลึกนั้นมันมีของวอต้องลองไปเช็คดูนั่นน่ะ ฉลามจะตายแล้วนะแผลเต็มตัวเลย
ดูปักเต็มตัวกูบอกเลย
กูจะตายเต้เอาให้มันตายตรงนี้ได้ไหม
ตายแล้วตายแล้วเอาไอ้เชี่ยกูจมน้ำ
ลุกขึ้นไปเลยก็ได้กูรูทของอยู่
ไอ้ธนูปราบฉลามมัน easy อยู่อะไร เอาธนูหินไปยิงอ่ะ
ที่
easy เลย
ได้ไปตองไปชุดหนึ่งกับไม้ชุดหนึ่งโอเค คุ้มอยู่เหลือๆหัวฉลามได้อีกอันหนึ่งละ นี่มันคือหลักฐานของผู้ชนะเลยนะเว้ยที่แบบหัวฉลามเยอะ อุ้ยไอ้กล่องเก็บผลไม้ก็เต็มว่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวคราฟเบ็ดตกปลาก่อน
แดกไง
เต้คราฟเบ็ดตกปลาเหล็กให้หน่อยดิ
กินในโคโคนัทเนี่ย
ที่ใช้โบว์หนึ่งอันอะ
อ่า
เนี่ยคราฟไปหน่อยคราฟไปหน่อย
เหล็ก ปลาตกปลาเหล็ก
ต้องตกปลาเก็บไว้อะเพราะตอนนี้เราเริ่มมีเมนูอาหารแล้วไง ขวานก็จะพังแล้ว <laughs> ผมไม่จะพังทุกอย่าง
ใช่ไหม ขวานได้เดี๋ยวครับให้
เฮ้ยแต่ฉลามนี่เดี๋ยวลองขอลองดำไปดูไอ้ตรงที่ลึกๆนั่นหน่อยดิมีอะไรวะ อุ้ยนั่นไงแร่เหล็ก อยู่ลึกจัด
ไปเอาแร่เหล็กไปเอาแร่เหล็กมาแร่เหล็กต้องการ
อยู่ลึกจัด
กูเอาของเอาไว้ในนี้นะในกล่องแล้วนะ ขวานกับเบ็ดตกปลา
metal ore นี่ไงโอ้โหอยู่ลึกจัดแร่เหล็ก
ต้องการ
โอ้เพียบเลยเต้แร่เหล็กเต็มเลยตรงนี้มีอีก3อันเนี่ย ลงมาช่วยกันดิ แต่มันลึกจัดเลยอะ ใส่ตีนกบวัน เฮ้ยมันเหลือเริ่มเปิดโลกแล้วว่ะมันจะมีตรงที่ดำน้ำลึกๆอะเต้ลองดำมาดิ ตรงใต้แพเลยอะที่มันลึกๆอะ
เหรอ มีอะทุกคนมีเหรอแล้วกูต้องคราฟถังออกซิเจนสินะ
เออมันมีเหมือนธงอะไรด้วยไม่รู้ซากเรืออับปางไอ้เต้
เฮ้ยจริงเหรอ
เออมีซากเรืออับปางอยู่ตรงนี้นี่เห็นกูป่ะ แต่กูอยู่นี่
กูไม่เห็น จะจมน้ำตายอยู่แล้วเนี่ย
กูโผล่ขึ้นไปก่อน ออกซิเจนเราคราฟได้เลยป่ะวะ
กูทำถังก่อน มันมีครับถังออกซิเจนอะมี
ไม่เราคราฟได้เลยหรือเปล่าแล้ว นู่นอะตรงนู้นอะเต้น่ะตรงนู้นอะมันมีเรืออับปางอยู่เว้ยแต่มันลึกจัดเลย
อืม คิดว่าไม่น่ายาก
ยามไม่รู้กูกำลังจะหิวตายตอนนี้
โอ้ ต้อง
แดกแม่งเลย3 อัน อิ่ม ของมันเหลือๆนะ กินแตงโมแทนผลไม้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวรอกูย่อยสาหร่ายก่อน
มะม่วงกินมะม่วงเข้าไป น้ำเติมให้เต็มหลอด อยู่กันไปยาวๆฮะวันนี้ แต่เห็นแล้วใช่ไหมตรงที่กูบอกแต่มันลึกมากอ่ะ
ยังยัง
มันมีซากเรืออับปางอยู่ ไหนดูที่ดำน้ำดิ ก่อนดำน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวกูครับให้กูขาด
โอ้มันต้องคาบขวดก่อนแล้วก็ต้องมีไอ้
กูครับขวดแล้วครับขวดแล้ว
เฮ้ยแต่มันต้องมีมันใช้นั่น5 อันเลยเหรอวะวายก่อนไอ้เนี่ย ไอ้สลายไปเผาอ่ะ
นั่นจะ กูเนี่ยรอสาหร่ายเผาอยู่เนี่ย สาหร่ายหมดเนี่ยที่เผา
อาจจะต้องใช้แค่อันเดียวก่อนว่ะมึงเอาแค่ของมึงก่อนก็ได้
ไม่งั้นมึงก็ลงไปก็ได้
ไม่มึงลงไปกูไม่ไป
มึงมีตีนกบตีนกบอยู่ที่มึงไง
ตีนกบมึงก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีกูครับมาให้มึงคนเดียว
เอาเหรองั้นมึงเอาตีนกบไปเลย
ไอ้สัส
<laughs> มึงเอาไปเลยนี่มึงเอาไปเลย
แต่กูไม่รู้ที่นะว่ามึงไว้ไหน
ไม่นี่มึงว่ายไปตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวรอฉลามตัวต่อไปเกิดเดี๋ยวฆ่าเสร็จเดี๋ยวกูพาไป มันมีซากเรืออับปางอยู่ของเยอะด้วยดูทรงแล้วเราอาจจะได้เจอของแปลกๆก็ได้ด้วย
เออเอามา research ให้หมด
เดี๋ยวต้องคับที่ต้องคับใหม่มีแค่ขวาน
เออ ผ่านมามีแล้ว
คับไปแล้วอ่ะ
กูค้าไว้ในกล่องอ่ะอืม
ใส่ไว้ในกล่องก็ได้
เออใช่
ฉลามเกิดเดี๋ยววะ จะล่าฉลามก่อน
ใช่โหดจังวะ
ไม่ก็เดี๋ยวมันจะได้ไปดำน้ำไง ไอ้เต้น่องไก่อย่าเพิ่งเอามาย่างดิเก็บไว้บ้างนะเว้ย อย่าย่างหมดนะ
ยังยัง
เก็บไว้แบบเหลือไว้สักอย่างละ4 ชิ้นอะ3 ชิ้น4 ชิ้นอะไอ้พวกเนื้ออะไรพวกเนี้ยเผื่อไว้ทำอาหารไงจะได้รู้ว่าอาหารแต่ละอันมันเพิ่มอะไรบ้าง
สูตรใหม่อ๋อสูตรน่องไก่เนี่ยเหรอ
เออแต่ตอนนี้คือ
อ๋อเนื้อหมู
เราไม่มีเห็ดเว้ยเราไม่รู้จะหาเห็ดจากไหนอะ
เออว่ะ
ยังตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเห็นเห็ดเลยนะ ดูทรงแล้วน่าจะต้องปลูกว่ะเห็ดอะ
กูก็ไม่เคยเจอ อืมอาจจะจริง
ไม้6 scrap 2 scrap ไปไหนหมดวะหีบ scrap อยู่ไหนอะ ไอเต้ไหนหีบ scrap อะ
แค่หมดเหรอ
เฮ้ย scrap ไม่มีเลยไหนมึงบอก scrap เยอะ
โอ้นี่ไงอยู่นี่เนี่ย
โอ้โหมีแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้แล้วร้องเยอะไอ้เวรเนี่ย
มันไม่ค่อยได้ใช้ไง เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ไง
เนี่ยมันคือ
นอกจากคราฟตะปู
กูค้ามาละเต้นี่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 
อะไรวะ
วางตรงนี้เลยเฮีย
อ๋อเออเนี่ย
แล้วไงวะเอามา
เป็นไงเก็บไม้ได้ไหม
เดี๋ยวลองดูดิหยิบไม้มา20 อัน เฮ้ยไม่เห็นมันใส่ไม้ลงไปได้เลย
ทำไมมันมีไม้อยู่แล้ววะ
เฮ้ยนั่นดิทำไมแปลกๆมันใช้ทำอะไรได้เนี่ย
เฮ้ยทุบเลยเหรอ
เฮ้ย มันทำอะไรได้อะ
หรือมันเป็นแค่ฉากตกแต่ง
เฮ้ยเต้มันทำอะไรได้วะ
ว่าเป็นแค่ฉากตกแต่งวะ
เออหรือว่าใช่วะ
ใช่
ว่าใช่เป็นแค่มาเอามาวางโง่ๆแน่เลยแบบให้ดูเป็นจุดเก็บไม้เลย
เออฉากตกแต่งอะไรเงี้ย
โอ้ขยะจัดเลยเปลืองของว่ะ
มาไล่กูพร้อมแล้ว
สร้างเสร็จแล้วอ่ะ
เออ
โอเค สู้กับฉลามก่อนเลยโดดมา บุ๋ม นู่นฉลามอยู่นู่น เต้ฉลามเล็งกูแล้ว
ธนู
อ้าวว่ายหนีไปละ
มาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฉลามตัวนี้
ไอ้ธนูมันทำให้แบบ แคนฉลามมันแคนเซิลได้ปะ
2 ที 3 ทีโดนไป3
โอเค
ทีเจ็บดีเจ็บดี อุ้ยโอ้โหโดนกัด โดนกัดแล้วไงแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องหา scrap เพิ่มเนี่ย scrap เราเหลือประมาณ40 อันเองอะไม่เยอะเท่าไหร่ จะตายแล้วแทงไปอีก3 ที
ใส่ลูกหมด <laughs> แล้วต้องฆ่ามันให้ได้นะลูกหมด
แล้วหอกไม่มีเหรอวะ
เออหอกเพิ่งแตกไปเมื่อกี้
แตก
มาตายพอดีเลยจะตายต่อหน้ากูเลย
เก็บลูกดอกกลับมาก่อน โอ้ยกูจมน้ำ โอ้ย ขึ้นขึ้นด่วนด่วน บุ๋ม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 เต้นี่ว่ายตามมาเต้
นั่นเนี่ยมันนี่คือกูใช้อย่างวะเนี่ยถังออกซิเจน
ใช้อยู่มึงใส่อยู่นั่นน่ะ นี่เห็นกูว่า นี่ตะ
ใส่แต่ไปตัวกูไม่เห็นวะ
เฮ้ยทำไมไม่เห็นวะ
เออ
ไหนถังออกซิเจนมึงอยู่ไหน
กูใส่ไว้ในของแต่งตัวแล้ว
มาตามมาเดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ยตีนกบกูก็ไม่เห็นมึงใช้ยังไงเนี่ย
กดมันต้องใส่ในนี่ใน ช่องแต่งตัว
เออกูก็ใส่แล้วนะไม่เจอเลย
ไม่ถ้าเกิดใส่มันก็ใช้แล้ว
เหรอ
แค่ใส่มันก็ใช้แล้ว
แต่มันไม่เห็นนะไม่เห็นตีนกบเลยนะ
ไม่มันจะขึ้น
อ๋ออยู่ได้นานกันอยู่ได้นานอยู่ไหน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 
นี่กูอยู่นี่เห็นไหมเห็นว่าเนี่ยดำมา
ยังไง เออ
ไว้ตามมานี่ทางนี้ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะเห็นหลุมนั้นปะหลุมเนี้ย
อ่า
ลงไปนะมันจะมีอยู่นะข้างล่างเห็นปะ
อ๋อ
เห็นอะไรใช่ไหม
เออเนี่ยกล่อง
นั่นแหละไปเก็บของมา
เก็บกล่องโอ้มันก็มีของ
ดูมันมีตรงทางขวามันมีเหมือนต้นอะไรด้วยไม่รู้ไปเก็บมาให้หมดเลยนะ น้ำมันลึกเกินอ่ะคือกูลงไปช่วยมึงไม่ได้อ่ะ
เนี่ยปลาปักเป้า แต่ไม่เห็นเจอเรือเลยวะ
ก็ซากอับปางอันนั้นแหละที่กูบอกมึงอ่ะ
อ๋อคือตรงนี้เหรอ เออมีแค่กล่องมีแค่กล่อง
ดู เก็บสแคปก่อน กลับเรือก่อนแล้วกัน
ไม่มีอะไรแล้วนะอะไร
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เออ
เราค้ามาเพื่อแค่นั้นนะได้อะไรบ้างวะ
แค่ของธรรมดาเหมือนกล่องตามทะเลทั่วไปอ่ะ
หรอ
เออไม่มีของอะไรพิเศษไม่มีน็อตหาเลยให้กูเลย
งั้นมึงลองดำไปตรงใต้ทะเลที่ลึกกว่านั้นดิมันมีอะไรบ้างวะ ลองดูไม่เสียหาย
เฮ้ยกูเจออะไรวะต้นอะไรเนี่ย เฮ้ย ซิลเวอร์อะไรสักอย่างเป็นสาหร่ายสีฟ้าฟ้า
เก็บมานั่นแหละ
ใต้ทะเลไม่มีแล้วปืนดินโกนๆโอ้มันมืดเลยจะมองไม่เห็น
อ๋อได้แร่เหล็กมา5 อัน แร่เหล็กมึงเก็บไว้ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้เก็บอยู่ที่ตัวกู เพราะกูเป็นคนหลอมนะ
กูใส่ไว้ในหีบไอ้นี่ละ
แต่กูก็ไปเอามาอีกอ่ะ
เอาไว้ครับ แต่ scrap เนี่ยเราต้องเก็บเพิ่มแล้วนะ scrap อะ
เป็นไงจะเก็บเพิ่มใช่ไหม
scrap เริ่มเหลือน้อยละ
ได้จะแค่ผ่าไม่ยากแค่เจอเกาะก็ได้หรอก
ตอน เหลือประมาณตอนนี้ scrap เรามีในสต็อกแค่ประมาณ40 อันเองอะใช้ได้ไม่นานหรอกหมด
4 วันนี่เยอะนะ
มัน หลังๆมานี่ของใช้ scrap เยอะนะเว้ย
ไปออกเรือ
ไปถอนสมอก่อน เดี๋ยวกูคาเบ็ดตกปลาก่อนลืม
มาแล้วเนี่ยอยู่ในกล่องเนี้ยกล่องที่กูเปิดอ่ะ กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยเออ
ขวานคาไปแล้วด้วยใช่ไหมโอเค
เออ
ตกปลาก่อน